มาเฟีย หรือที่คุณรู้จักกันในเรื่องราวของครอบครัวสุขสันต์ที่พบได้ทั่วไปในอิตาลี เป็นกลุ่มแก๊งกระบวนการอาชญากรรมที่มีการทำงานเป็นระบบ ที่ไม่ใช่พ่อปกครองลูก แต่เป็นพี่ปกครองน้อง โดยสิ่งที่ทำให้กลุ่มแก๊งกระบวนการอาชญากรรมนี้มีอิทธิพล นอกเหนือจากการเก็บภาษีค่าคุ้มครองที่ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ไม่ต้องการ นั่นก็คือการซื้อขายแบบผิดกฎหมาย หรือจะให้พูดแบบที่เยาวชนที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีเข้าใจ ก็เปรียบเหมือนสมุนไพรที่รักษาได้ทุกโรค วิตามินซีที่ไม่ได้ผ่านมือหมอ แต่เป็นของครูสอนเคมีที่โรงเรียนของคุณ หรือไม่ก็ how to เติม Robux ในเรือนจำ โดยที่พัสดีจับคุณไม่ได้ ซึ่งการซื้อขายระหว่างกลุ่มคนโดยที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง นับว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีตัวแทนการค้า หรือที่เราเรียกว่าหน่วยกล้าตาย ที่ไม่ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไง เขาจะได้ของมาไหมหรือหายไปทั้งคนทั้งของ ก็จะไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ขององค์กร และนี่ก็คือรีวิวและประสบการณ์ในการเล่นเกม No Big Deal ไม่มีดีลใหญ่
We're gonna rush Renetti and we're gonna kill them. Yeah, nice plan, bro. Because we outnumber half well, and if we kill them first, we can easily kill the. Yeah, I think so because it's a straight line. But I don't want to drive though. Yeah, never mind. I'll drive.
และเหตุการณ์ที่คุณเห็นนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ของการประชุมกลุ่มแก๊งกระบวนการอาชญากรรม ที่มีบรรยากาศตึงเครียดภายในเกมเลโก้ ก่อนที่ผมจะอธิบายแผนการของเขา เราจะมาขออธิบายแต่ละแก๊งและวิธีการเล่นกันก่อนเพื่อความไม่งง ซึ่งแต่ละแก๊งจะอ้างอิงมาจากแก๊งมาเฟียหรือยากุซ่าที่เคยเกิดขึ้นจริง โดยเราไม่จำเป็นต้อง fix เรื่องจำนวนคนว่าต้องเท่ากัน เพราะเราสามารถพาเพื่อนมายัดแก๊งเดียว 5 คนก็ยังได้ แต่เรื่องนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเงินภายในแก๊ง เพราะยิ่งจำนวนคนเยอะขึ้นจำนวนเงินที่ต้องแบ่งกันระหว่างบุคคลก็ยิ่งเยอะตาม ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือการทรยศหักหลังภายในแก๊ง หรือที่เราเรียกกันว่าบิดโหด ซึ่งหลังจากแบ่งทีมแล้วในเกมหนึ่งแก๊งแต่ละแก๊งจะมีภารกิจเป็นของตัวเอง เช่นแก๊งนี้มีภารกิจในการขายโปรเจกต์ให้กับแก๊งไหนก็ได้เพื่อแลกกับผลประกอบการ ซึ่งคุณสามารถเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อะไรวะเนี่ย
เพราะเงินเปรียบเสมือนท่อน้ำเลี้ยงของแต่ละแก๊ง ดังนั้นถ้าคิดจะบิดโหดใคร คิดดี
Check the money.
ๆ ซึ่งแต่ละภารกิจจะมีทั้งซื้อโปรเจกต์จากอีกทีมหนึ่ง หรือขายโปรเจกต์ให้กับอีกทีมหนึ่ง หรือที่มันสุดก็คือ Battle Royale แย่งโปรเจกต์กันณสถานที่นัดพบ ซึ่งถ้าคุณฟังในแต่ละภารกิจ คุณจะจับไตได้ว่า ในแต่ละภารกิจจะมีทีมหนึ่งที่จะเสียประโยชน์ หรือไม่ก็เสียประโยชน์ทั้งสองทีม ซึ่งการเสียประโยชน์ของทีมจะทำให้อำนาจการต่อรองของแก๊งนั้นน้อยลง ดังนั้นแต่ละทีมจึงมีแผนการเพื่อให้ทีมของตัวเองนั้นได้ผลประโยชน์มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ กำลังเกิดขึ้นนี้
I think they're making a deal.
ทีมนี้มีภารกิจในการซื้อโปรเจกต์จากอีก ทีมหนึ่ง แต่ทว่าการเงินเรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตแบบสุดๆ จะให้เสนอเงินเยอะกว่าอีกทีมหนึ่งคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเลือกสู้ด้วยจำนวนคน โดยการบุกไปที่ฐานของอีกทีมที่ซื้อโปรเจกต์มาแล้ว จากนั้นรอให้ทีมนั้นกลับมาจากการซื้อขายพร้อมกับของ และเมื่อทีมนั้นกลับมาถึงฐาน เราก็จะใช้จำนวนคนเนี่ยแหละ ดักยิงเพื่อแย่งโปรเจกต์คืน นี่ก็คือแผนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากจากความคิดของคนหนึ่งคนภายในเกมเลโก้ เว้นเพียงว่ามันจะมีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะไม่ใช่ว่าการดิวระหว่างสองทีมที่ดูเหมือนจะได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย จะมีตาชั่งแห่งความซื่อสัตย์เสมอไป และนี่ก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้น ทีมเราเป็นฝ่ายขายโปรเจกต์ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะมีอีกทีมหนึ่งโทรมาเสนอมูลค่าพร้อมกับสถานที่นัดพบมา แต่พอวางสายดีลอะไรกันเรียบร้อยกลับมีอีกทีมหนึ่งโทรมาพร้อมเสนอมูลค่าเงินที่เยอะกว่า ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะสามารถเรียกมันได้ว่า บิดโหด ซึ่งทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี แถมตอนนี้ทีมเราเหมือนจะได้ผลประโยชน์เยอะกว่าอีกทีมเห็นๆแต่กลายเป็นว่าพอมาถึงหน้างาน เรากลับได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าบิดโหดยิ่งกว่า
What?
Relax.
Can I check the money first? Can I check the money closer look, you know?
Let us check, let us check.
Of course. Here you go.
Check the money.
Fuck, I missed. I missed. Oh my god, I missed.
Oh, he might. Where?
และใช่ครับผม บางครั้งการดิวมันไม่ได้ใช้เงิน มันใช้ปืน ปืนหรือพระแสงปืนเป็นอาวุธของชาวจีนที่นำเข้ามายังฝั่งตะวันตก และนับว่าเป็นอาวุธที่มีอิทธิพลมากในการใช้ต่อรองและการข่มขวัญ
Oh, that's guns.
ซึ่งปืนของเกมนี้นั้นมีหลายรุ่น ทั้งปืนพก ลูกซอง หรือแม้แต่สไนเปอร์ ที่ถึงแม้แต่ละอย่างนั้นจะดูทรงอำนาจ แต่ก็ต่างกันเพียงเม็ดเงิน ดังนั้นการเงินเกมนี้จึงมีส่วนสำคัญอย่างมาก เพราะถ้าคุณมีเงิน คุณก็จะมีปืน และถ้าคุณมีปืน แม่งก็ไม่ต่างกัน เพราะปืนเกมนี้สมกับเป็นของจีนจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะปืนหรือว่าเป็นที่ข้อแขนของเรา เกมนี้เคยมีคำกล่าวบัญญัติที่ว่า จงอย่าได้เชื่อใจ เป้ายิงกลางจอของคุณเท่ากับศูนย์หน้าของปืนจริงๆ แต่ก็ยังเปรียบไม่เท่ากับปืนรอดอที่คุณเคยเรียนในสมัยมัธยมปลาย ที่นอกจากคุณจะต้องใช้ดวงสุ่มปืนแล้ว คุณยังต้องภาวนาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งเรื่องของกระสุนปืน และก็นิ้วของรุ่นพี่คุณ แต่ไม่ใช่ว่าเกมนี้จะมีตังไว้เพียงแค่ซื้อปืน เพราะเกมนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมที่ช่วยในเรื่องของการซื้อขายทางจิตวิทยา อย่างเช่นอันนี้ที่ผมถืออยู่นี่และกำลังหลอกขายอยู่นั้น ก็คือเงินปลอมที่สามารถซื้อได้ โดยไม่ผ่านเว็บไซต์ dark web ซึ่งสรรพคุณของมันนั้น ก็คือการใช้หลอกล่อ ซึ่งถ้าเกิดทีมไหนนำเงินนี้ไปขึ้นเงินตอนจบรอบ ก็จะไม่มีกองทุนให้กับทีมนั้นไปตั้งตัวในตาต่อไป ถึงแม้สรรพคุณจะเยอะ แต่ก็ยังสูสีไม่เท่ากับปืน แต่ถ้าเกิดอยากได้อุปกรณ์ที่ช่วยสร้างสันติระหว่างทีม เราขอแนะนำไวน์ที่คาดว่าสรรพคุณน่าจะเพิ่มเม็ดเงินให้กับอีกฝ่าย แต่ของดีขนาดนี้ แต่อยู่ในเกมของคนที่มันเหลี่ยม ชอบบิดโหด ก็ไม่แปลกที่ทำไมจะไม่มีคนใช้ ต่อมากับอุปกรณ์เสริมสุดท้าย ราคาแสนแพงแต่คุ้มค่าที่จะซื้อ นั่นก็คือระเบิดนั่นเอง พอนอกจากคุณจะสามารถใช้โยนสลายฝูงชนได้แล้ว เกมนี้ก็ยังให้คุณใช้ระเบิดในทางที่สร้างสรรค์ได้อีก เพราะระเบิดเกมนี้สามารถใส่ในกระเป๋า และใช่ครับผม ถ้าเกิดมีใครสักคนเปิดกระเป๋า ระเบิดก็จะพร้อมทำงานภายใน 5 วินาที ที่ช่วยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหน้า เจอกัน แผนการคือกระบวนการที่เกิดขึ้นที่มีลักษณะเป็นขั้นตอน โดยเกมนี้ไม่ได้เพิ่มฟังก์ชันนี้มาโดยตรงแต่ทว่ากลับใช้ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามา
Because we outnumber them. We kill half well.
ทั้งเป้าหมาย ผลประโยชน์ การเงิน อาวุธ แล้วรวมมันเป็นส่วนผสมมันลงตัว กระตุ้นให้ผู้คนนั้นใช้สมอง จนเกิดเป็นแผนการขึ้นมา แต่ทว่าสิ่งนี้มันอาจจะต้องพึ่งปัจจัยนอก หรือปัจจัยจำเป็นที่อาจจะต้องทำให้เกิดขึ้น นั่นก็คือ สังคมภายในเกม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ร้อยพ่อพันแม่ มันจะมีหลายคนที่มีบุคลิก นิสัยต่างกัน ทำให้ระบบความคิด วาจาและการกระทำจะเป็นสิ่งที่ตามมาจากปัจจัยเหล่านั้น ดังนั้นคุณจะไม่แปลกใจเลย ถ้าเกิดคุณจะวางแผน stealth ลอบเข้าฐานศัตรู สถานการณ์ภายในทีมนั้นล้วนต้องใช้ สมาธิและความตึงเครียด
Wait, wait, sir, one guy's on this side.
แต่ดูเหมือนว่า ทางบ้านของเขานั้นจะ ตึงเครียดยิ่งกว่า
One guy is on the side. One guy's on this side, and one guy on the side.
เพราะว่าเขากำลังสู้กับซูคุนะโดยการกางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต โดยผลของอาณาเขตนี้ทำให้ stealth แตกทั้งทีม หรือไม่แน่คุณอาจจะเจอคนที่ฉลาดยิ่งกว่าโยฮันรีเบิร์ตหรือว่าชาวเซเวีย
Yeah, your boss, the one with the fire hair. We killed him. <clears throat> We're only here because we want coffee.
See,
Coffee is good for the health.
you said coffee's good.
กลับมาที่ขั้นตอนแผนลอบโจมตีตอนต้น เมื่อศัตรูกลับมายังฐานของเขา เราก็เปิดฉากลอบโจมตีโดยทันที แต่โดยความที่เราเสียเปรียบเรื่องของจำนวนเงิน รวมถึงอาวุธปืนทำให้เราไม่มีกระสุนเพียงพอที่จะต่อสู้ในระยะยาว และเมื่อการต่อสู้นั้นได้จบลงทำให้ฝั่งศัตรูนั้นเหลือรอดเพียงแค่คนเดียว แต่ทีมเรานั้นกลับตายยกทีม แต่การที่เราตายทำให้เรารู้ว่าฝั่งนั้นที่ไปเอาโปรเจกต์มา เขาไม่ได้เทรดกันดีๆ เขาบิดโหดใส่อีกฝั่งก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งคนที่เหลือรอดเพียงคนเดียวนั้น แทนที่จะเอาโปรเจกต์และทรัพย์สินของทีมตัวเองที่ปล้นชิงก่อนหน้านี้เอาไปส่งก่อน แต่เขานั้นกลับเลือกข้อดี เพราะเขาเลือกที่จะนั่งรถไปปล้นที่ฐานของเราเพื่อเพิ่มเม็ดเงินให้กับทีมตัวเอง แต่กลับพบว่าฐานของเรานั้น ไม่มีเงินอยู่ นั่นก็เพราะว่าก่อนที่เราจะออกฐานไปปล้น มีคนหนึ่งในทีมเราที่ดูเหมือนจะคาดการณ์สถานการณ์ได้เบื้องต้น ก็เลยนำเงินที่น้อยนิดนั้นไปซ่อนทำให้ชายคนนั้นมาเสียเที่ยว เวลาก็ไม่เพียงพอที่จะกลับเอาโปรเจกต์ไปส่งทัน และสุดท้ายไม่มีใครได้ตังค์สักบาท ทั้งทีมที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์โดนเหลี่ยมบิดโหดตายยกทีม ทีมเราที่ลอบสังหารไม่สำเร็จเนื่องจากกระสุนปืนไม่เพียงพอ และทีมศัตรูที่โลภมากแต่โดนเพื่อนร่วมทีมเราเก๋าเกมบิดโหด ดังนั้นเกมนี้อยากให้คุณเปิดประสบการณ์ เปิดโลกสังคมที่คุณอาจจะได้เจอคนไทยที่มีนิสัยดี
ผมเอา 300 ก่อนแล้วกันนะผมเอา 300แรกแล้วกันนะครับ ผมไม่หยอก
หรือเจอกลุ่มแก๊งอิทธิพลผ่าล่าสังหารที่ฆ่าคุณยังฐาน หรือไม่ก็คุณอาจจะโดนเพื่อนของคุณนั้น บิดโหด